สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่สุวรรณภูมิ <laughs> แบบไป overseas ในรอบ3 ปีเลยนะคะ หลังจากที่มีโควิดมา ทริปนี้ค่ะเราเปิด vlog กัน overseas กันด้วย จอแดน ไปดู Petra กันนะคะ ที่ที่เราอยากไปมากๆ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง เราเดินทางด้วยสายการบิน Royal Jordanian นะคะ หรือว่า Royal Jordan ก็ได้ แล้ว flight 5 ทุ่มค่ะ เราเดินทางตรงเลยไปถึงจอร์แดนนะคะ 8 ชั่วโมงไม่พัก ใช่ แล้วเราก็ไปเที่ยวเลยพรุ่งนี้plan แน่นๆ บ๊ายบายค่ะ พบกันที่จอร์แดน
ทาดาเราถึงจอร์แดนแล้วนะคะ ในเวลาตี 4ที่จอร์แดน จากนี้เราก็จะไปทำการ เปลี่ยนซิมนะคะ ซื้อซิมที่นี่ แล้วก็ไปแลกเงินค่ะ
เพื่อนๆอากาศออกมาแม่งประมาณแบบ 10อ่ะ เขาบอกว่า 12 แต่เรา feel like 10 ในเวลาตี 4:30นั้นยังไม่ค่อยมีอะไรกินนะคะ ไปเลยค่ะ นี่เป็นรถทัวร์ของเราเลยค่ะ ว้าว เรากำลังเดินทางไปที่ Jerash นะคะ ตลอดทริปนะคะ เราจะมีไกด์ไปที่เป็นคน local ที่นี่ด้วย อันนี้นะคะก็เป็นเขาเรียกว่า Turkish Coffee นะคะ แต่เราเปลี่ยนมันแบบนมแล้วเพราะเมื่อกี้ลองกินแบบ original <laughs> ก็อร่อยตามพื้นเพเขานะคะ <laughs> โอเค แล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วค่ะ เพราะว่าอากาศมันเย็นมากข้างบนเขา
ค่ะสำหรับเรื่องค่าเงินนะคะ ตอนนี้นะ rate ตอนนี้1 J เท่ากับ 57.5 ไทยบาทนะคะ ก็ แรงอยู่
เข้ามานะคะกำลังจะเข้าทางใช่ปะ เจอพี่คนขายปุ๊บปุ๊บปุ๊บ <laughs> อุ๊ฟไม่รู้ตัว เป็นไงบ้างอะเราเหมือนคนที่นี่ปะ شكرا شكرا but not for free นี่เราอยู่ที่ Jerash แล้วนะคะ ที่ Jerash นี่นะคะที่เราบอกไปว่า อีกชื่อหนึ่งก็คือเป็นเมืองพันเสาหรือว่า ปอมเปอีตะวันออกนะคะ แล้วก็มันเก่าแก่มากอายุแบบเป็น 2,000 กว่าปีเลยที่จากที่เมื่อกี้หาอ่านนะคะ สวยมากอะ ที่นี่นะคะเคยเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองที่สุดของโรมันในช่วงหนึ่ง ตอนนั้นจอร์แดนยังไม่ได้เป็นประเทศนะคะ แต่ว่ามันอยู่ในอาณาจักรของซีเรีย
ตรงนี้เขาเรียกว่านะคะThe Gate of Center เป็นประตูที่พวกโรมันเนี่ยสร้างไว้เพื่อเข้าสู่ด้านในอีกทีนึง จุดที่เรายืนนะคะ ตรงนี้จะเห็นประตู West Gate เลย ตรงนู้นเห็นไหม แล้วก็ตรงนู้นนะคะ เป็นสุดเมืองคือ North Gate ตรง theater นี้นะคะ เป็นที่จัดแสดงหรือว่า เอาไว้มีงานสมัยก่อนเป็นอีเวนต์สำหรับคนชั้นสูงนะคะ ตามที่นั่งอ่ะ มันจะมีเลขเป็นเลขของน่าจะเป็นกรีกโรมันมั้ง เอาไว้ด้วยว่าแบบตรงนี้เลขที่เท่าไหร่แล้วแบบใครควรนั่งตรงนี้อะไรเงี้ย และที่สำคัญนะคะ ตรงพอยกลางที่ให้ดูเมื่อกี้เขาคำนวณเสียงไว้แล้วว่าทุกคนที่เนี่ยจะได้ยินเสียง ฉลาดมากเก่งมาก อันนี้เป็นโชว์พิเศษนะคะ แล้วแต่ทิปเราจะให้ Good morning.
มันจะมีเสาต้นหนึ่งนะคะ ที่วิหารของอาทีนาที่เราสามารถผลักแล้วก็จะเห็นได้ชัดเลยว่ามันสามารถขยับได้เพราะว่าเขาจะมีช้อนเสียบไว้ให้ดูว่ามันขยับยังไง
ข้างหลังเป็นประตูทาง North นะคะ เป็น North Gate แล้วก็ด้านฝั่งขวาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น shop ทั้งหมดเลยเมื่อก่อน แล้วก็ส่วนให้สังเกตตรงเสาที่สูงอะนะคะ คือเป็นทางเข้าอาราม ก็ หรือว่าทางเข้าวิหารนั่นแหละ สวยมากแล้วทุกอย่างยังคงแบบ ดูอลังการ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะกับที่ Jerash นะคะ ที่ถัดไปเราจะลงไปใต้สุดก็คือ Dana Reserve นะคะ มันเป็น National Park ที่ใหญ่ที่สุดในจอร์แดน ความจริงสัตว์เยอะมากแต่ว่า ด้วยเวลาแล้วอาจจะไม่เห็นอะไร แต่ว่าก็เราไปดูกันค่ะ เพราะว่าเขาแนะนำมาด้วยว่ามันสวย
ค่ะสำหรับเรานี้นะคะเป็น shop แอลกอฮอล์ที่ไม่มีในฝั่งใต้นะ ฉะนั้นเราต้องซื้อในฝั่งเหนือไปก่อน เพื่อที่จะได้ save เงิน เพราะว่าถ้าเกิดเราไปซื้อในโรงแรมอย่างเงี้ยอย่างเราพัก Mövenpick หรือว่าเราพักที่แบบ Petra Bubble มันจะแพงมาก
ค่ะสำหรับร้านอาหารนะคะ วันนี้ไกด์เขาเลือกให้เป็นร้านที่มีรีวิวเยอะมากจาก 8,000 กว่าคนเนี่ยได้ 4.6 แล้วก็ชื่อร้านว่าทาวาฮีอาฮวานะคะ เรากำลังเดินทางไปที่ Dana Reserve ดังนั้นเราจะแวะทานที่นี่ก่อน แล้วก็ขับตรงไปเลย ส่วนคอร์สที่เขาจัดให้นะคะเป็น 15 JD ต่อคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ทานอะไรบ้าง ลืมบอกเพื่อนๆไปนะคะว่าที่จอร์แดนเนี่ยเขาไม่ค่อยมีหมูขายกันนะ เพราะว่าส่วนมากเขาเป็นอิสลาม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้กินแต่ไก่เนื้อแล้วก็ lamb ทุกๆวันนะคะ และอาหารที่ต้องเจอทุกมื้อจากนี้ไปนะคะ ก็คือฮูมูส มีทุกวันทุกมื้อที่นี่ที่จอร์แดนค่ะ อร่อยชอบ อันนี้ก็ถือว่าเป็น local food นะคะของที่นี่แล้วเขาก็ recommend แต่ละอย่างมาให้เราแบบน่ากินมากและเยอะมากด้วยตามนี้เลย เพื่อนๆนี่ค่ะถึงแล้ว Dana Reserve นะคะ มันสวยมากและใหญ่มาก มันเป็นแบบเขาทรายอะ เขาทรายกาแล็กซี่ไม่ใช่ มันเป็นเขาทรายแล้วก็มีต้นไม้มันหย่อมๆอะสวยมาก
Dana Reserve นะคะ เป็นอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในจอร์แดนค่ะ ที่นี่ประกอบไปด้วยหินปูน หินทรายและหน้าผาหินสูงนะคะ เป็นจุดที่นิยมมากๆสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบมา hiking กันค่ะ
สวยปะ เนาะสวยเนาะ
They put mat. It's very nice. Like this, they put it.
Sound nice.
ไกด์นะคะ Excuse me, I'm sorry. Actually, what's your name? Can we take a video?
Ahmed. Yes,
What's your name?
Ahmed.
Ahmad. So, how often you came here?
Every day.
Every day.
Every day I am here.
So
I born here in Dana.
that mean you walk around.
Yeah, before, a long time ago, I was with the goat here and the sheep. Yes, and after no more goat, I start to work with the local guide with the tourists.
ภาษาท้องถิ่นวันละคำนะคะ ยะฮะละแปลว่า you're welcome เป็นภาษาอาหรับิก แล้วก็ชุครัน คนที่นี่เอาไว้ขอบคุณ thank you นั่นเอง ชุครัน for watching my vlog.
Thank you.
ชุครัน ชุครันอาเมด
We'll be back
Back next time here. You are
Okay.
และนี่คือห้องของเราค่ะ
สำหรับราคาห้องพักที่นี่นะคะ อยู่ที่คืนละ 10,000 บาทบวกๆ รวมอาหารเย็นอาหารเช้าด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับ Bubble นะคะ ถ้าแนะนำถ้าใครสนใจจะมาตอนก่อน sunset นะ มันสวยมากๆเลย หรือว่าถ้าใครตื่นทันนะจะดู sunrise ก็ได้แต่ว่ามันจะอยู่ด้านหลัง มันจะคนละแบบกัน ถ้าเป็น sunset จะอยู่ด้านหน้าเลยเพื่อนๆ เห็นฟ้าเป็น layer
ค่ะตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่มนะคะ เมื่อกี้เราเดินขึ้นเนินมา ไปทานดินเนอร์ค่ะเพื่อนๆ Good morning ค่ะทุกคนเช้านี้นะคะ อากาศดีมาก แล้วก็เรากำลังจะเดินทางไปที่ Petra นะคะ พร้อมกับทุกคนในทริป แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงแล้วนะคะ ถ้าเดินทางไปจากที่นี่จากPetra Bubble ก็ประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ไปพร้อมกันเลย ค่ะเพื่อนๆเราก็อยู่ที่ทางเข้าของ Petra แล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังไปเอา ticket เพราะว่าเราซื้อเป็น Jordan Pass เข้ามา เพราะฉะนั้นเราจะอยู่ที่นี่ทั้งวันวันนี้นะคะ กะว่าจะขึ้นสัก 2-3 อัน แต่ว่าต้องดูกำลังของทุกคนก่อน ส่วนข้างหลังนะคะตรงทางเข้าใช่ปะมันก็จะแบบเป็นร้านค้าของที่ระลึกเยอะมาก แล้วก็มีห้องน้ำทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปข้างในแล้วมันก็จะเป็นทางเดินหินโล่งๆเลยจากที่เราอ่านรีวิวมาไปค่ะ จุดมุ่งหมายของการเดินทางวันนี้นะคะ ก็คือการเดินไปให้ถึง monastery นะคะ route ที่ 15 ค่ะ ซึ่งเป็น route ที่ไกลที่สุด และเขาว่ากันว่าใหญ่ที่สุดไปกันค่ะ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นชุดคล้ายๆกับของชนเผ่านาบาเทียนเมื่อก่อนนะคะ ที่เคยสร้างที่นี่เอาไว้
เพื่อนๆค่ะ ข้างหน้าคือ Treasury แล้วนะคะไปค่ะเพื่อนๆเราถึงแล้วนะคะ Treasury อยู่ข้างหลังแล้ว ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คนตรงนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ไป monastery เป็นวิหารที่ใหญ่ที่สุดอยู่ด้านบนค่ะ หรือว่าถ้าเกิดใน route แผนที่ก็จะอันที่ 15 และแล้วความพยายามของเราก็ประสบความสำเร็จค่ะ ถึงแล้วกับ Monastery นะคะ ที่นี่เป็นวิหารที่ใหญ่มากแล้วก็สวยมาก ซึ่งอยู่สูงสุดของ route ค่ะ เป็นที่ที่เขาเอาไว้ถ่าย Transformer ถ้าใครได้ดูไปดูกัน สวยมาก
ค่ะเพื่อนๆเราก็เที่ยวครบแล้วนะคะกับ สอง point ที่เราอยากไปเนาะก็มี Treasury ไอตรง The Rose City แล้วก็อีกที่หนึ่งตรง point 15 ไอ Monastery นะคะที่มันใหญ่ที่สุดเราไปมา2อันแล้วทั้งหมดใช้เวลาทั้งสิ้นมา10โมงตอนนี้เป็นเวลาประมาณ4โมงเย็น ก็ คุ้มค่ะ คิดว่า ประทับใจเหมือนกันแต่เดินเหนื่อยเหมือนกันนะต้องฟิตร่างกายดีๆหน่อย มา room tour กันค่ะ เราพักอยู่ที่ชั้น3นะคะของโรงแรม
สำหรับคืนที่ 2 เราพักกันที่โรงแรม Mövenpick Resort Petra นะคะ อยู่ที่คืนละประมาณ 9,000 บวกๆรวม VAT แล้วก็อาหารเช้าค่ะ สะดวกมากแนะนำเลยเพราะว่ามันสามารถเดินจากโรงแรมไปที่ Petra ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้รถโดยสารค่ะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้ในการพักโรงแรม Mövenpick นะคะ ต้องกินไอติม Mövenpick <laughs> ไปเอาไปกินไอติม Mövenpick กัน ค่ะสำหรับดินเนอร์วันนี้นะคะ เราทานเป็นร้านอาหารที่ไกด์เขาแนะนำนะคะ ซึ่งต้องเตรียมอาหารนานกว่า1ชั่วโมง แต่มันก็พอดีแหละเพราะว่าเราอาบน้ำแต่งตัวก็พอดี1ชั่วโมง แต่ยังไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวต้องไปชิมกันเพราะว่าจริงๆอ่ะเรากินอาหารที่นี่มา หลายมื้อแล้ว อร่อยทุกมื้อ ไปดูกันค่ะ วิธีกินนะคะ ก็คือเขาจะตักไก่ก็ตักซุปเสร็จนะคะ แล้วก็ฉีกแป้งเลยจิ้ม อันนี้แบบ local อื้อหือ แกงข่าไก่ <laughs> ไม่ใช่ อาหารเซตนี้นะคะเขาเป็น เซตที่เรียกว่าคุฟต้านะคะ เป็นแบบ local style เขากินกันอร่อยมากเลยอะแต่ถ้าเกิดให้เราชิมนะ มันจะคล้ายๆแบบแกงส้มนิดนึง แล้วก็อันนั้นคล้ายๆแกงข่าไก่ แต่อร่อยมาก แต่อร่อยมาก
ค่ะเพื่อนๆนี่ก็คือจอร์แดน part 1นะคะที่เราเที่ยวมา 2 วัน แต่ยังเหลือ part 2อย่าลืมติดตามชมนะว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างนะคะ แล้วไปเที่ยวด้วยกันใหม่กับ Travel Timeline อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องปั่นด้วยนะ จะได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไป แล้วก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูเหมือนไปเที่ยวด้วยกันใหม่นะคะ โอเคงั้นวันนี้ปั่นขอลาไปก่อนแล้วนะคะ Good night แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย